สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking
แรงเก่ง
เย้ หน้าตบปากมาก
วันนี้เรากลับมาในรูปแบบใหม่
ที่ความสนุกสนานเนี่ยคงเดิมคงทนและคงนาน
กับความจันไรของไอ้แจ๊ด
ก็สะทุนกันทั้งหมดเนี่ยแหละ
กับสิบดับอุลตร้าแมนสุดบ้าอำนาจขู่เข็น
โอ้โห
ซึ่งใกล้เคียงกับบ้านเราเลย
ใช่
และวันนี้เนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครบ้าอำนาจบ้างไป
อันดับที่10อุลตร้าแมนรอโซ่นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนลอโซ่เนี่ยเป็นพี่ของอุลตร้าแมนบูที่บ้ามาก
ใช่
เขานี่ชอบสั่งสอนน้องสั่งตลอดสั่งจนน้องเนี่ยรำคาญพี่มากๆเลย
พูดมาก
จนทำให้น้องเนี่ยงอนเป็นพักๆ
โอ้โห
แต่ว่าก็ได้น้องสาวเนี่ยมาช่วยปลอบใจ
เขาเรียกว่ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้
แล้วอุลตร้าแมนลอโซ่เนี่ยก็ทำการปากดีไปเรื่อย
ยังไงฮะ
ด่าน้องตัวเองไม่พอนะด่าพ่อด้วยว่าพ่อเนี่ยทำเสื้อเลอะเทอะ
โอ้โห
ทำร้านเสียหายไอสัตว์
โอ้โห
ถึงขั้นเนี่ยต้องด่าแม่ในตอนจบเลย
โอ้โหอันดับที่9อุลตร้าแมนจัสติกนั่นเองคุณมอส
หลังจากที่เขาเนี่ยมาช่วยคอสมอสจากแซนดอสแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยไม่หยุดเพียงแค่นี้ว่ะ
ครับผม เขาต้องมาช่วยคอสมอสอีก
โดยการเติมพลังงานให้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยโจมตีคอสมอสต่อเอ้า
เอาแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่แล้ว
มันทรยศแหละ
แล้วเขาก็กระทืบคอสมอสอย่างบ้าคลั่งจนทำให้คอสมอสเนี่ยพ่ายแพ้ไป
ไป มันทำได้ไงอ่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยได้รับคำสั่งจากเดลาชิออนมาให้มากำจัดมนุษย์แต่ว่าจัสติกเนี่ยทำการสั่งการมนุษย์บอกว่ามนุษย์นี่มันจบแล้ว
อะไรเนี่ย
กระทืบพวกนักเลงและหลังจากนั้นเนี่ยจัสติกเนี่ยเกิดเป็นคนดีขึ้นมาเนี่ยเลยมากำจัดพวกหุ่นยนต์แล้วก็พ่ายแพ้หุ่นยนต์ไป
โอ้โห อันดับที่8อุลตร้าแมนโทเลเกีย
อุลตร้าแมนโทเรเกียเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนกับทาโร่เลยก็ว่าได้ และเขาเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนตัวเดียวที่สั่งบงการดาร์คคิลเลอร์เนี่ยจะทำให้ดาร์คคิลเลอร์เนี่ยต้องคอยทำตามโทเรเกียว่ะแต่ว่าโทเรเกียเนี่ยเขาไม่ยอมว่ะ
โอ้โห ยังไงอะ
เขาเนี่ยได้วางแผนกำจัดอุลตร้าแมนยุค New Generation ได้ด้วย แล้วก็สามารถสั่งการทาโร่ในภาค The Movie ได้อีกด้วย
โอ้มันบ้าอำนาจจริงๆอันดับที่7อุลตร้าแมนซีโร่ครับคุณมอส
มันบ้ามากเลยอ่ะ ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนเลโอเขา
ยังไงอะ
ซึ่งความเดรัจฉานของเลโอเนี่ยทำให้ซีโร่เนี่ยติดความเดรัจฉานมาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยซีโร่เนี่ยก็ไปทำการกระทืบทุกคนเสือกทุกคนเขาเรียกว่าอยากได้ความยิ่งใหญ่อะเขากล้าไปยืนบนหอคอยดาวอุลตร้าได้ยังไงเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปปี้น้องสาวของบูกับลอโซ่หลังจากนั้นเนี่ยซีโร่เขาไม่หยุดเพียงเท่านี้เขาเนี่ยสั่งการทั้งคิงกาเอ็กเขาสั่ง
โอ้โห ยังไงอะ โอ้โหเป็นใครวะเอาจริงนะ
ชอบสั่งการแล้วก็ฝึกฝนอย่าเรียกว่าฝึกฝนเลยเขาเรียกว่าอย่าให้คนอื่นในทุกข์ทรมานเขาเรียกว่าเป็นสันดาน
อันดับที่6อุลตร้าแมนโซฟี่ในคุณมอส
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนโซฟี่เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนตัวเดียวที่ชอบสั่งการมากๆอย่างอุลตร้าแมนตอนแรกที่อุลตร้าแมนตายเนี่ยโซฟี่เนี่ยมาด่าเลยบอกว่าอุลตร้าแมน
เขาสั่งยังไง อะไรครับ โอ้โห
ไอ้ควายแพ้ได้ยังไงเซตตอนเนี่ย
ว้าว เออ
ขนาดแจ็คเขายังไม่แพ้เลยแจ็คเขา2 รุม 1มึงเห็นเปล่ามึงตัวเดียวมึงยังเอาไม่รอดเลยไอ้สถุน
เออ โอ้โห โอ้โห
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มาสั่งการเอดด้วยโดยการตบหน้าเอด
อุลตร้าแมนมาตบไอ้เหี้ยแม่งทรมานอยู่ข้างหลัง จะตายแล้ว
แต่ว่าเขาไม่อยู่เพียงเท่านี้ไง
เอ้า
ในทาโร่เนี่ยเขาก็ได้มาสั่งการทาโร่อีก
โอ้ย
โดยการให้ทาโร่เนี่ยให้เอ็มเพลเลอร์เนี่ยซ้อมชอบเห็นน้องเนี่ยเจ็บปวด
แล้วมันเร็วอย่างงี้วะ
ทั้งที่ตัวเองในแปลงร่างบินอยู่ข้างบนนะ
ใช่ ไปง่ายกว่าอันนี้เขาคนธรรมดายังไม่แปลงร่างเลย ส้นตีน
แล้วก็ถึงเวลาที่เขาเนี่ยต้องโชว์ฝีมือโดยการกำจัดเบิร์ดดอนแต่เขาเนี่ยก็พ่ายแพ้ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีฝีมือหรือเปล่า
โอ้โห ใช่
หรือว่าไม่มี อะไรเลยเขาในตอนจบของเบบี้อูดเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะเอ็มเพลเลอร์ไปได้
แม่ อันดับที่5อุลตร้าแมนเบเรียด้วยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าเบเลียวเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยโดนเลบัตเข้าสิงเนี่ยเขาเปลี่ยนไป
เออ เขาชั่วช้าขึ้นเลยดิ
หลังจากที่เขาเนี่ยแพ้ซีโร่เนี่ยเขาได้ไปปกครองที่อาณาจักรแห่งหนึ่ง
โอ้
เขาได้สร้างกองกำลังพิทักษ์ตัวเองขึ้นมา
แม่เจ้า
ในนามของดาร์ครอบซีล่า
ฮีโร่
และเขาเนี่ยก็เอาดาร์ครอบซีโร่เนี่ยมาถล่มดาวอุลตร้าว่ะจนทำให้ซีโร่เนี่ยต้องไปหาเขา
ครับผม เออ
แต่ว่าซีโร่เนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้กับเขาเพราะเขาเนี่ยมีกองกำลังที่มากมายเหลือเกิน
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนเห็นไหมเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยเดือดร้อนกันหมด
เออ
ขนาดลิคุยเดือดร้อนเลย
ไม่ใช่คนละตัวอันดับที่4อุลตร้าแมนคิงนั่นคุณมอส
อุลตร้าแมนคิงเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนตัวเดียวที่มีความเก่งกาจอยู่ในตัวแต่ว่าเขาเนี่ยกลับมีความบ้าอำนาจอยู่เล็กๆน้อยๆเขาได้ชอบสั่งการที่บนหอคอยดาวต้าสั่งนู่นสั่งนี่
ยังไงยังไง เออ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าดาวต้าเนี่ยโดนเบเลียวเนี่ยทำลายไปแล้ว
ใช่
สั่งการให้เลโอเนี่ยกระทืบซีโร่เยอะเพราะชอบเห็นคนเนี่ยเจ็บปวดทรมาน
โอ้โห
เป็นคนที่ซาดิสวิปริตมากๆเลยเห็นพี่น้องต้าเนี่ยกระทืบเลโอเนี่ยแต่ตัวเองเนี่ยยังมีจิตสำนึกไง
ไอ้ครับผม
เห็นเลโอเนี่ยโดนกระทืบไม่ได้เขาเลยทำลายอุลตร้าคีซะ
อ่า อ๋อเพื่อไม่ให้เลโอโดนกระทืบ
ใช่
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บีบมือโซฟี่
โอ้โห
ดังกรอบแกรบกรอบแกรบบ้ามาก
เออจริงนะ
ทำไมเขาต้องบีบมือขนาดนั้นโซฟี่ต้องด่าเลยว่าไอสัตว์มึงแรงไปแล้ว
เออ
คิดว่ามึงเป็นคิงใหญ่อะฮะอย่างมึงก็แค่คิงจวยเหรอวะ
ใช่ อันดับที่3อุลตร้าแมนเลโอนี่คุณมอส
ต้นตำรับแห่งความโสมมโสโครกวิปริตเป็นคนที่ซาดิสมากๆเลยเขาเนี่ยเป็นครูฝึกสอนนอกระบบไง
ยังไงฮะ อย่า
เขาไปสอนซีโร่เนี่ยอย่าเรียกว่าสอนเลยนะเรียกว่ากระทืบดีกว่าให้กระทืบจนกว่าจะตายอ่ะแล้วหลังจากที่กระทืบซีโร่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปกระทืบเบบี้อูสต่อ
โอเค
เบบี้อูสเขาอยู่เฉยๆเขาอุตส่าห์มาสำรวจกับพวกเพื่อนๆอันนี้ก็ไปท้าทายเขากระทืบฟรีๆอ่ะ
อ่า โอ้โห
เป็นคนซาดิสอ่ะน้องชายตัวเองเนี่ยเขาก็กระทืบมาแล้ว
มันบ้ามากอะอะไรวะอันดับที่2อุลตร้าเซเว่นเนี่ยคุณมอส
อุลตร้าเซเว่นเนี่ยถือว่าเป็นจอมวางแผนที่ดิบดีมากๆเลยเมื่อก่อนเขาเนี่ยเป็นคนดีมากๆแต่พอเขามาเป็นหัวหน้าเนี่ยเขาเริ่มบ้าอำนาจว่ะลูกน้องเนี่ยต่างพากันกลัวแบบขี้หดตดหาย
ยังไง เออ
แม้กระทั่งเลโอเองเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีดีกับเป็นคนที่ประสาทเสื่อมเดินไม่ตรงอยู่แล้ว
ที่เลโอเป็นประสาทก็เพราะว่าเซเว่นนี่เลย
โดยการเอามุมแมลงมาปา
เอ
ตัดน้ำตก
เออ
เอารถนี่ได้ชนแล้วก็ไม้เท้านี่มาตีหลัง
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยขาเป๋จริงหรือเปล่าหรือว่าหลอกใช้เลโอเฉยๆเจ้าคิดเจ้าแค้นเลโอมากไม่รู้ว่าเขาอยากจะเป็นพระเอกเองหรือเปล่าในเรื่องนี้
แสดงไปงั้นอ่ะ ใช่ เออจริงจริง
ทำตัวโดดเด่นเหลือเกิน
ใช่
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ไว้หนวด
<laughs>
<laughs> แล้วก็ตาย
อะไร
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ อะไรวะ
อุลตร้าแมนแจ็คนั่นนี่คุณมอส
อุลตร้าแมนแจ็คผมบอกเลยว่าเป็นอุลตร้าแมนที่ชาติชั่วมากๆเลย
เขาช่วยยังไงคุณมอสตอนแรกเขาเป็นคนดี
หลังจากที่อุลตร้าแมนแจ็คนี่เข้าสิงเขาเนี่ยเขาเริ่มมีการบ้าเล็กน้อยจิตใจอุลตร้าแมนเนี่ยมันเคยฝึกมาอย่างนี้ไง
โอเค
ก็เหมือนกับทหารที่ฝึกมาเหี้ยมโหดเนี่ยเขาเลยเผด็จการบ้าอำนาจไงขนาดเด็กนี่มองหน้านั้นมองไม่ได้นะ
ยังไง
ตบหน้านางแปะ
โอ้โห
ไอสัตว์ที่หลังอย่ามองพอตบเด็กไม่พอนะเดินไปปัดล้มผู้หญิงแล้วก็ตบหน้าผู้หญิงว่ะ
เออ อ้าวอะไรเนี่ย
แล้วบอกว่าทีหลังนะมึงอย่าเล่นตัวจะเย็ดก็เย็ดเลย
โอเค เฮ้ยโกมันเป็นคนอย่างนี้จริงนะ ผมต้องมองเขาใหม่ละผมต้องมองเขาใหม่ละ
โกเขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก
ยังไงฮะ
ในตอนจบเนี่ยเขานึกว่าเขาเนี่ยเป็นนักรบซามูไรหรือเปล่าเขาเนี่ยตายไปพร้อมกับเครื่องบิน
ยังไงฮะ คาราคิรี
เขาเรียกขับเครื่องบินชน
โอ้โหสัตว์ประหลาดไม่ตายด้วยเด็
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปหมดว่าไอ้โกเนี่ยตายไปแล้ว
ใช่
ทั้งที่มันเนี่ยยืนหน้าเลื่อนไปแต่งสูทมา
โอ้โห
เขาเดือดร้อนมาทำพิธีศพให้เนี่ยไอ้ควาย
เออ
และในตอนจบเนี่ยยังมาคับให้เด็กในท่องศีลห้าอีกด้วย
โอ้โหบ้าจริงเออ
ก็ถือว่าเลวมากๆครับก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับอุลตร้าแมนสุดบ้าอำนาจเป็นยังไงคุณแจ๊ด
หลายคนนี้ก็อาจจะได้เห็นสันดานของอุลตร้าแมนที่แท้จริงแล้วนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดชอบมากๆก็แชร์กันไป
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าไอ้ควยกูหยาบเยอะจังวะ
วันนี้คุณมอสเนี่ยเริ่มบ้าอำนาจแล้วแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะ <laughs> ให้เขารอได้ยังไง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการไลฟ์สดคุยกับคนดูนะวันนี้ก็ไม่มีแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม